เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ วันนี้สำนักงานประกันสังคมนะครับได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนในการขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพผ่านบริการพร้อมเพย์ได้แล้วนะครับในเรื่องนี้นะสำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางการให้บริการจ่ายเงินประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพผ่านบริการพร้อมเพย์เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการรับเงินผ่านธนาคารกรณีรับเงินบำนาญชราภาพครั้งละไม่เกิน 10,000 บาทและไม่ต้องยื่นสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารกับสำนักงานประกันสังคมในการขอรับประโยชน์ทดแทนโดยผู้ประกันตนเนี่ยสามารถดำเนินการลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารที่ผู้ประกันตนเนี่ยเปิดบัญชีไว้ทั้งนี้ผู้ประกันตนก็สามารถติดต่อขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพผ่านบริการพร้อมเพย์หรือแจ้งเปลี่ยนแปลงการขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพจากการรับเงินผ่านบัญชีธนาคารเป็นผ่านบริการพร้อมเพย์ได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาที่ผู้รับเงินบำนาญชราภาพเนี่ยได้ยื่นคำขอรับประโยชน์ทดแทนไว้แล้วนะครับ โดยท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 12 แห่งจังหวัดสาขาที่ท่านสะดวกหรือผ่านโทรศัพท์สายด่วนประกันสังคม 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประกันสังคมเขาเพิ่มช่องทางให้ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพผ่านบริการพร้อมเพย์ได้แล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ